เหนื่อยก็เหนื่อย แม่งเอ้ยวันนี้แต่ผัวกูไปไหนก็ไม่รู้ อะไรวะ ไอ้พลมันไปไหนเหลือแต่เหล้ายาไว้อีกแล้ว
อยู่บ้านไม่ทำมาหากินกินแต่เหล้ากินแต่ยา ตายจะได้อยู่เอง
จานก็เยอะอยู่บ้านไม่ล้าง พี่พลคะ ไอ้พล
เออ
มึงกินแต่เหล้างานการไม่ทำ
เดี๋ยวดิกินก่อน
มึงกินหมดไปกี่ขวดแล้ววันนี้
นิดเดียวนิดเดียว
มึงไม่กินได้แล้ว มึงเลิกกินได้แล้ว
เฮ้ยจะกินเนี่ย
มึง
มึงว่าสุกเนี่ย
กูไม่ให้มึงกินมึงทำไม
มึงความสุขกูวะ
มึงไปเลยกู
ยุ่งอะไรครับยุ่งอะไร
โอ๊ย
ยุ่งมันนักหนามีงานการต้องทำ
น่าเบื่อ
มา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 เฮ้ยมึงเป็นไรวะหน้าเครียดๆว่ะ
กูเครียดเรื่องครอบครัวว่ะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะสักนิดสักนิดเลย
ปล่อยใจปล่อยใจปล่อยใจ
หมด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 แก้วหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
มึงกูว่ากูมีของดีว่ะอยากให้มึงลองอันนี้ที่เด็ดที่เด็ด
ยังไงมึงจะไม่เครียดอีกต่อไป
นะแอบแอบสักสักเม็ดไหม
มาลองมาลองมาลอง
เออกูบอกเลย
สองไหมสักสองไหม
เอาเม็ดหนึ่งก่อนนะ
ไม่สองสองเอาไปเลย
สองสอง
หน่อยดีวะ
เออเอาเลย
เฮ้
มึงโคตรเจ๋งเลยว่ะเพื่อน
เก่งที่สุดเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งเรา
เฮ้ยปูนพร้อมก่อนสุดหล่อพร้อมยังคะ
น้องจะไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับสังคมในปัจจุบันที่มีการมั่วสุมยาเสพติดคะ
มันน่ากลัวมากเลยค่ะ มันไม่ควรมีแบบนี้ในสังคมเลยค่ะ
น้องไปเจออะไรมาคะเมื่อกี้
เมื่อกี้โดนแซวมาจากพวกกลุ่มคนเมาอะค่ะ
เขาเหมือนโรคจิตอะ
มาก
ไม่ไหวอะแบบนี้ไม่ไหว ไม่น่ามีในสังคมมากๆเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ และเรานะคะก็จะไปสัมภาษณ์คุณหมอนะคะ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับด้านยาเสพติดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอทันทิพย์คำทาแลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาถามคุณหมอนะคะเกี่ยวกับนโยบายหรือวิธีป้องกันเกี่ยวกับด้านยาเสพติดค่ะ
ได้ ค่ะ ได้ค่ะอ่าในส่วนของปัจจัยก่อนเลยนะคะซึ่งว่าส่วนตัวเลยค่ะมีความคิดเห็นว่าอ่าปัจจัยที่ส่งผลต่ออ่าบุคคล
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมหรือว่าใดๆก็ตามค่ะที่จะส่งผลให้อ่าเยาวชนของเราไปติดกับยาเสพติดนะคะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเห็นว่าปัจจัยแรกคืออ่าเป็นความอยากรู้อยากลองของตัวบุคคลเองเนาะซึ่งแบบว่าอ่าไม่ว่าจะเห็นเป็นพฤติกรรมของเพื่อนที่เสพยาเสพติดหรือแม้แต่อ่าภาพเห็นภาพยนตร์เสพค่ะก็เป็นไปได้ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือครอบครัวนะคะครอบครัวนี้ถือว่ามีผลเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตของเรานะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นความเครียดนะคะ ซึ่งความเครียดเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าคนเรานะคะจะต้องมีวิธีที่จะเรียนรู้กับวิธีการจัดการความเครียดของเราได้อย่างถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเนี่ยก็จะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไปพึ่งกับยาเสพติดได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นอ่าสิ่งแวดล้อมนะคะอ่าลักษณะความเป็นอยู่ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือว่าเพื่อนนะคะก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้ไปหันไปพึ่งยาเสพติดได้เหมือนกันค่ะ
ได้ค่ะ คุณหมอมีวิธีแบบรณรงค์หรือว่าอะไรเกี่ยวกับด้านยาเสพติดในยุคปัจจุบันนี้ด้วยไหมคะ
ซึ่งวิธีการรณรงค์นะคะแล้วก็วิธีอ่าง่ายๆก็คือจะเป็นการอ่าเปิดใจรับฟังปัญหาซึ่งกันและกันนะคะ เป็นการเหมือนว่าพูดคุยกันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อ่าเป็นการทำสมาธิก็ได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงอ่าสภาพแวดล้อมที่คือปรับเปลี่ยนกันใหม่ให้แบบว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณคุณหมอทันทิพย์คำชาแลมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับด้านยาเสพติดในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะผู้กำกับค่ะ นี่ค่ะเบื้องหลังเบื้องหลัง นี่เบื้องหลัง
ทะเลาะกันไปเลยนะคะ
อะไร อะไรจะ